สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ จะพาทุกท่านไปเที่ยวสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับหรือว่าสวนสัตว์อุบลนะครับ อุบลราชธานีซูนั่นเองนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเห็นป้าย อุบลราชธานีซูหรือว่าสวนสัตว์อุบลราชธานีองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าจะมีค่า ค่าเข้าชมคนละเท่าไหร่นะครับมีจุดคัดกรองฉีดล้างบ่อฆ่าเชื้อด้วยนะครับตรงนี้ อพอเข้ามาแล้วก็ จะเป็นให้รถลงไปล้างล้อรถล้างน้ำนะครับ มาแล้วก็โบกจอดนะครับ ไม่รู้ว่าคนละเท่าไหร่นะครับอ๋อเขาขายตั๋วกันตรงนี้นี่เองนะครับ ปึ๊บ อ่าครับสวัสดีครับอ่าค่าตั๋วคนละเท่าไหร่ครับ
ผู้ใหญ่คนละหนึ่งร้อยค่าจอดรถยนต์ห้าสิบมาคนเดียวนะคะ
อ่า อ๋อ มาคนเดียวเขาก็เป็นร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อผู้ใหญ่ห้าสิบบาทเอ้ยผู้ใหญ่ร้อยหนึ่งแล้วเด็กอีกอ๋อเด็กไม่มีอ่าก็คือค่ารถเนาะ
เด็ก เด็กไม่มี ใช่ค่ะห้าสิบ
โอ้ก็เป็นร้อยห้าสิบเนาะคนเดียว
ค่ะ
อ่าโอเค
รอรับบัตรนะคะ
ครับอืมสรุปแล้ว ค่าเข้าหนึ่งร้อยนะครับคุณผู้ชม ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ค่าจอดรถนะครับ มีค่าจอดรถห้าสิบบาทด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสวนสัตว์
สีชมพูเป็นบัตรจอดรถยนต์ผู้ใหญ่หนึ่งใบตังทอนห้าสิบบาท
อุบล ครับโอเคครับร้อยห้าสิบ
เรียบร้อย วนขวาเข้าไปนะคะลานจอดรถยนต์ด้าน
โอเควนขวาเหรอครับ
ค่ะขวามือค่ะ
นี่เลี้ยว เลี้ยวขวาตรงข้างหน้า
แยกนี้ยังไม่ต้องเลี้ยวค่ะไปเลี้ยวแยกข้างหน้านะคะ
อ๋อตรงไปก่อน อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ วนขวาเข้าไปมันบอกว่าแยกนี้ อ๋อยังไม่ต้องนี่นะครับ ลานจอดรถด้านในนะครับเห็นมีป้ายแล้ว โอ้ ร่มรื่นมากครับคุณผู้ชมครับ สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ อืมนี่ไงลานจอดรถเห็นบอกว่าวนขวานะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะถึงแล้วครับ ถึงแล้วลานจอดรถของสวนสัตว์ อุบลราชธานีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนเดี๋ยวค่อย ไปเดินชมบรรยากาศกันนะครับคุณผู้ชมครับ